ช่วงนี้ใครที่ยังรอคนเก่า รอคอยข่าวสารและรอคอยการติดต่อจากเขา ลองมาฟังคำทำนายนี้นะคะ ส่วนใครที่อยู่ในช่วงเข้มแข็งแล้ว คิดว่า move on ได้แล้ว ก็อาจจะต้องข้ามหัวข้อนี้ไปก่อนนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวลองลองมาฟังกันนะ ให้คุณตั้งจิตนิ่งๆ แล้วก็นึกถึงหน้าเขา นึกถึงชื่อเขา แล้วขอให้ไพ่ช่วยบอกที คนเก่าคนนี้นะคะ แนวโน้มการติดต่อกลับมาในช่วงนี้จะมีหรือไม่ ใบแรกนะคะ ไพ่ Judgment โอเค เป็นไพ่ของการประกาศข่าว การแจ้งข่าวนะคะ และก็ทิศทางข่าวก็จะเป็นเรื่องดีๆ มองว่าในเดือนนี้นะคะ หรือในช่วงนี้ มีเกณฑ์ที่คนเก่าคนนั้นน่ะ เขาจะมีการติดต่อกลับมา แต่ไพ่ Judgment น่ะ ไม่ได้สื่อว่าเขาจะมาง้อนะ เพราะมันเป็นการเหมือนพูดคุยกัน ส่งข่าวการอัปเดตข่าวสารนะ ดูเหมือนว่าเรื่องราวของคุณกับเขาอ่ะ น่าจะยังมีการกลับมาพูดคุยกันนะคะ โอเคค่ะ จะมีการกลับมาเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างนะคะ ไพ่ในเรื่องของหนึ่งไม้นะ หมอมองว่าเขาน่าจะมีการติดต่อกลับมา ติดต่อกลับมาพูดคุย ซึ่งถ้าทิศทางการพูดคุยอะ แนวโน้มอะ มีแนวโน้มที่จะไปในทิศทางที่ดี มีแนวโน้มที่จะได้กลับไปเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างนะคะ อ่ะ ขอดูต่อสิ แนวโน้มการติดต่อกลับมาของเขา โอ้ โอเคค่ะ แปดไม้เท้านะคะ ดูเหมือนว่าเขาอ่ะตั้งใจที่จะกลับมาพูดคุยกับคุณ ตั้งใจที่อยากจะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์จากหนึ่งไม้นะ เพิ่มเป็นแปดไม้นะคะ มีแนวโน้มที่จะติดต่อกลับมาในช่วง แปด สัปดาห์นะคะ แปด สัปดาห์ที่มี เอ่อ จะมีการ take action กลับมาจากคนเก่าคนนี้ อ่ะ ขอดูทิศทางที่จะไปในทิศทางของ แปด ไม้เท้าสิ สิบ เหรียญ ดูเหมือนว่าคุณกับเขาอ่ะจะยังไม่หมดในเรื่องของบุญกรรมนะคะ มีไพ่ Judgment และไพ่สิบเหรียญน่ะ โชคชะตาระหว่างคุณกับเขามันยังไม่จบ มันยังมีเหตุที่จะต้องวนเวียนกลับมานะคะ มีพลังงานของ เอ่อ ความเป็นครอบครัวนะคะ มีพลังงานของความมั่นคงนะ ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาเคยเป็นครอบครัวกัน เขาก็จะกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาอ่ะเคยเป็นเหมือนคนคุยอ่ะ เขาอยากจะกลับมา ลองเปิดโอกาสศึกษาดูใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้เขาตั้งใจที่จะมาศึกษาแบบจริงจัง ไม่ได้ทำเล่นๆเหมือนแต่ก่อน แต่ถ้าคุณกับเขาอ่ะเป็นแฟนกันนะ ครั้งนี้เขาอยากจะกลับมาคุยมาปรับความเข้าใจ และแนวโน้มคือเขาอยากจะให้ความสัมพันธ์ในความเป็นแฟนเนี่ยมันพัฒนาขึ้นไปอีก มีความมั่นคง มีความหนักแน่นขึ้นไปอีก บางกรณีก็อาจจะหมายถึงอ่ะเราอยากจะกลับมาคบแล้วก็พูดถึงงานมั่นงานแต่งกันเลยทีเดียว หรือบางกรณีนะคะ อาจจะไม่ได้ติดต่อกลับมาในเรื่องของความรัก แต่จะมาในลักษณะที่แบบอาจจะชวนคุณทำอะไรบางอย่างนะคะ เพราะหนึ่งไม้ แปดไม้กับสิบเหรียญเนี่ย บางทีอาจจะมาชวนทำธุรกิจ ชวนลงทุนหรือชวนทำงานก็เป็นไปได้นะคะ มันเป็นในเรื่องของกิจกรรมอะนะ โอเค แล้วยังไงต่อ ช่วงนี้เขารู้สึกเหงานะคะ ช่วงที่ไม่ได้คุยกับคุณน่ะ เขาคิดถึงนะ คือเป็น energy ของคนที่วันที่มีอยู่อะอาจจะไม่ได้ไม่ได้เห็นคุณค่าเรา แต่ในวันที่สูญเสียไปแล้วอ่ะ กลับรู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ อยากที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ เออ บางทีก็คิดว่าเขาอ่ะมาเห็นคุณค่าคุณอ่ะในวันที่เขาเสียไปแล้วนั่นเองนะคะโอเค มาดูซิ แล้วยังไงต่อ ความสัมพันธ์ที่จบลงไปนะคะ เขาก็รู้สึกเสียใจ เขาก็รู้สึกผิด รู้สึกเจ็บปวดเช่นเดียวกัน อืม คุณรู้สึกยังไง เขาคิดว่าเขาก็รู้สึกเช่นนั้นไม่น้อยไปกว่าคุณนะคะ เขาอยากที่จะกลับมาขอโทษนะ ในสิ่งที่เขาทำไม่ดีไว้กับคุณนะคะ คราวนี้เขาตั้งใจจริงเนี่ย มีพลังงานของการวนเวียนเนี่ย มันยังตัดกันไม่ขาดหรอกนะ อืม เขาอยากให้เราอะกับเขาอะได้ลองกลับมาเรียนรู้กันอีกครั้งนะคะ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่กลับมาทดลอง กลับมาเรียนรู้ กลับมาปรับปรุง นั่นก็หมายถึงว่าในช่วงแรกของการกลับมา อาจจะมาในรูปแบบที่มาลองคุยกันนะคะ ลอง เอ่อ ปรับความสัมพันธ์กันใหม่ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นว่ากลับมาแล้วอ่ะ ต้องกลับมาคบกันแบบแฟนหรืออยากกลับมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะไพ่ใบนี้ก็ยังมีอาการของการแบ่งรับแบ่งสู้ มองว่าอยากกลับมาก่อน แล้วก็ลองมาดูซิว่าในความสัมพันธ์เนี้ยจะสามารถทำอะไรได้บ้าง จะสามารถปรับปรุงปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้าง ถ้าอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อกันได้นะคะ โอเค ใบต่อมานะ อืม เขาอยากกลับมาเริ่มต้นนะ อยากจะกลับมาปลูกต้นรัก อยากจะเอากิ่งไม้เนี่ยมาปักลงดิน แล้วก็ปลูกต้นรัก หรือจะพูดตรงๆก็คืออยากลอง อยากลองกลับมานะ เป็นการกลับมาแบบว่ามาดูซิว่าความสัมพันธ์นี้มันยังทำอะไรได้บ้าง มันจะไปกันในทิศทางใดได้บ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าการกลับมาคุยกันครั้งนี้มันสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันเรียนรู้กัน ทำความเข้าใจกันใหม่ได้อะ ไม่แน่เขาก็มองว่าในอนาคตความสัมพันธ์นี้มันก็อาจจะไปถึงขั้นเนี่ยเห็นไหมคะ สิบไม้กับสิบเหรียญน่ะไปเป็นครอบครัวที่มั่นคง แต่จริงๆหมอก็ยังมองว่าไพ่เนี่ยมันก็มีในเรื่องของชวนทำงานชวนลงทุนชวนทำธุรกิจอะไรหรือเปล่า เออ ขออีกใบสิ สองดาบ อืม ช่วงนี้เขาอยู่ในอาการของคนที่แบบคิดถึงอะนะคะ ไพ่ใบนี้มันจะมีบรรยากาศเหงาๆ คิดถึงสับสน จะเอายังไงดี จะติดต่อกลับมาดีไหม สองจิตสองใจอยู่มีความลังเล หมอขอดูสองดาบสิ ขอดูสองดาบเลยนะคะ โอ้ มีความเครียดด้วยนะคะ มีความเครียด มีความกังวล คือมันเหมือนกับว่าสิ่งบางอย่างที่เขาทำผิดกับคุณน่ะ มันก็ตามหลอกหลอนเขา และมันก็ทำให้เขารู้สึก รู้สึกแบบเหมือน พยายามที่จะเอาสิ่งนี้ออกจากความคิดเขาอ่ะ เขาเอาออกไม่ได้นะคะ และในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นน่ะ ระหว่างความสัมพันธ์เนี้ย มันยังทำให้เขาคิดมาก มันยังทำให้เขาจิตตกนอนฝันร้ายอยู่เลยนะคะ อ่ะ ขอดูซิ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ ถ้าได้กลับมาคุยกันอ่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยจะไปในทิศทางใด มันจะดีกว่าเดิมค่ะ เขาจะกลับมารักและใส่ใจคุณมากกว่าเดิม เขาจะกลับมาทนุถนอมคุณมากกว่าเดิมนะคะ คือเขาเข้าใจแล้วว่าคุณน่ะเป็นเหมือนความรักที่บริสุทธิ์ คุณเป็นคนที่รักเขาจริงปราศจากเงื่อนไขนะคะ คุณเป็นคนที่จิตใจดี จิตใจอ่อนโยน หรือจะพูดตรงๆคือเขามองว่าคุณเป็นคนที่รักเขาด้วยใจจริง รักเขาโดยไม่หวังอะไรนะคะ โอเค ไปต่อสิ มันจะเป็นอย่างไรถ้าได้กลับมา อืม ไพ่ใบนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าเขาเข้าใจแล้วอ่ะ ในบรรดาคนมากมายที่อยู่รอบตัวเขาอ่ะ แต่ในวันนี้เขาได้รู้แล้วว่าคนที่มีค่าที่สุดนะ คนที่ควรค่าที่เขาจะรักษาไว้อ่ะ นั่นก็คือคุณนะคะ ช่วงที่ห่างกันไปอ่ะ เขาอ่ะได้ไปคิดได้ไปทบทวน การห่างของเขาอ่ะคือการห่างเพื่อพักไปทบทวน แล้วก็ช่วงเวลาที่เขาได้อยู่นิ่งๆอ่ะ มันทำให้เขาคิดอะไรได้หลายอย่างนะคะ อ่ะ ขอดูไพ่สี่ดาบสิ โอเค เห็นว่านิ่งๆอ่ะที่ว่าไม่ได้ take action อ่ะจริงๆก็แอบมาส่อง แอบมาติดตามความเคลื่อนไหวคุณอยู่ แอบส่องคล้ายๆแบบแอบสืบนั่นแหละนะคะ เพราะว่าเขารอจังหวะนะคะที่อยากจะกลับมาขอโอกาส นะคะ เขายังมองเห็นความเป็นไปได้นี้นะคะ คนคนนี้เข้ามาส่องคุณบ่อยนะ อืม หรือบางกรณีอาจจะไม่ได้ส่องบ่อย แต่ว่ามันเป็นการที่แบบว่าส่องแบบมีนัยยะ ส่องแบบหวังผล ส่องแบบสืบวางแผน อยากจะพยายามที่จะติดต่อกลับมานั่นเอง แล้วก็เชื่อว่าในความสัมพันธ์นี้เขาอ่ะจะมีการติดต่อกลับมาเพื่อขอโอกาส แต่การขอโอกาสเริ่มต้นใหม่มันอาจจะยังไม่ได้ถึงขนาดว่าต้องรีบกลับไปเหมือนเดิมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะแค่กลับมาพูดคุยกัน แล้วก็มาลองปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ดูว่ามันจะมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนเข้าหากันได้ไหมนะ นั่นก็คือความรู้สึกของเขา แล้วก็สิ่งที่เขาคิดจะทำในตอนนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ